ติดตั้งบานเลื่อนชุดพัฒนาแบบเลื่อนสลับนะครับ พอเราประกอบเฟรมเสร็จนะครับ เราก็เสียบไปที่ช่องปูนนะครับ สำหรับช่างนะครับที่ซื้อสินค้าจากเราไปนะครับ อย่าลืมส่งคูปองนะครับ ส่วนออนไลน์เราก็ส่งคูปองให้ทุกคนเหมือนเดิมนะครับ จับรางวัลปลายปีนะครับ รถกระบะ Isuzu D-Max Spark พอเราตีบานเสร็จนะครับ เราเสียบเข้าเฟรมบนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาเข้ารางล่างนะครับ ยังไงก็ลื่นนะครับผมชุดพัฒนาไม่จำเป็นต้องเป็นยูโรก็ลื่นนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะสูงประมาณสองเมตรเจ็ดสิบหรือสองเมตรแปดสิบเซนนะครับ บานก็จะใหญ่แบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องกังวลเลยนะครับ ว่าบานจะอ่อนแอไหม เพราะว่ายังไงเราจะดามให้แข็งแรงอยู่แล้วครับ หน้าตัดของเราจะออกแบบมาให้มันแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ในคลิปนี้เป็นเพียงกระจกหกมิลนะครับ แต่ก็เห็นไหมครับ เวลาแบกขึ้นมันก็ยังแข็งแรงนะครับ ไม่โบกไม่หวั่นนะครับ เวลาเราจะตีบานเนี่ยนะครับ แล้วก็ตีแบบตะแคงแบบนี้ครับ บานมันจะแข็งกว่านะครับ ตีบานเสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เสียบที่เฟรมข้างบนนะครับสำหรับตัวบาน แล้วก็ให้ขวางล่างเนี่ยค่อมรางล่างไว้นะครับ ยังไงก็ลื่นครับสำหรับชุดพัฒนาถ้าใช้ล้อตลับสี่ลูกแบบนี้นะครับสำหรับบานขนาดนี้นะครับ อลูมิเนียมที่เห็นอยู่อันนี้เป็นสีดำซาฮารานะครับ อย่าลืมติดตบเสาเกี่ยวด้วยนะครับ ผมถ่ายไว้ไม่ทัน ต่อมาเราก็ใส่ตัวล็อกนะครับ ระบบล็อกของเราจะเป็นแบบล็อกเดี่ยวนะครับ แต่เราใส่แกนล็อกเดี่ยวนะครับ เป็นล็อกแบบจับฝั่งนะครับ แต่ล็อกเดี่ยวจะแข็งแรงได้นะครับ ก็ต้องมีตัวล็อกกลางบานนะครับ วิธีติดล็อกกลางบานก็แบบนี้ครับ taper แถบสแตนเลสก่อนครับ แล้วก็ยึดสกรูเข้าไปนะครับ เราก็จะติดเสริมเสาบานเลื่อนต่อเลยนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมีจับฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ว่าชุดนี้นะครับ ผมจะเอาล็อกแค่ด้านในเท่านั้นนะครับ อันนี้ test ความลื่นกันให้ดูนะครับ ด้านนอกนะครับ ตัวเสริมเสาบานเลื่อนก็เป็นมือจับได้ในตัวนะครับ แต่ความแข็งแรงนะครับ ถามว่าล็อกเดี่ยวมันแข็งแรงไหมนะครับ แข็งแรงมากนะครับ เราไม่จำเป็นต้องติด multi-point lock นะครับ เพราะเรามีล็อกกลางบาน มันก็จะงัดไม่ได้แล้วครับ เพราะจะติดตัวค้ำกลางตัวล็อกค้ำกลางตัวนี้นะครับ ก็เป็นไงครับ เสร็จเรียบร้อยครับ การติดตั้งชุดบานเลื่อนพัฒนานะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ